เรามีแค่หนึ่งชีวิตนะลูก ตายแล้วตายเลยฟื้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับสิลูก
อุลตร้าแมนไม่ได้ สองชีวิต
สองชีวิต
อุลตร้าแมนมี สองชีวิต
เหรอครับ
ที่ ตายอยู่ในท้องสัตว์ประหลาดแต่มันได้ฟื้นขึ้นมาอีกได้
หรอแต่ของเราฟื้นไม่ได้แล้วนะ ตายแล้วก็ตายเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
ทำไมครับ
ก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ เราเป็นคนธรรมดา ถ้าน้อง champ ตายหรือมาม่าตายเราก็ไม่ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วลูก ไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
ถ้าเกิดเป็นอุลตร้าแมนเหมือนกันแล้วฟื้นขึ้นมาได้
ถ้าเป็นอุลตร้าแมนใช่ แต่อันนี้เราเป็นมนุษย์ลูก เราฟื้นไม่ได้นะ
มากินข้าวตัวใหญ่ไปเลยเทพเลยตัวใหญ่
อืม
สูงกว่าบ้านเลยเป็นอุลตร้าแมนเลย
เหรอ อุลตร้าแมนเราจะทำยังไงต่อครับ
ฟื้นขึ้นมาได้
เหรอ
ทำไมผมก็จะเป็น อุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนบาร์เทนเดอร์อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน มีย่า อุลตร้าแมน มีย่าอุลตร้าแมนใจย่า
อะไรอ่ะ